สวัสดีครับแฟนๆ Overhorn Sound Bangkapi ครับผมกฤษณพงศ์นะครับในวันนี้ครับเรามีรถ Honda Accord G แปด นะครับที่จะมาทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงครับโดยในวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากพี่เจ้าของรถนะครับได้นำรถมาติดตั้งนี่เลยครับระบบเครื่องเสียงของทาง jbl ครับในวันนี้ครับติดตั้งเป็นระบบแบบเขาเรียกว่า High Power บวกซับยางอะไหล่นะครับในการติดตั้งครับจะประกอบไปด้วยดังนี้ครับคันนี้เลยครับ Subwoofer ในหลุมยางอะไหล่ครับ jbl basspro hub ครับ Subwoofer ไซส์ สิบเอ็ด นิ้วนะครับมีในส่วนของโครงสร้างวงกลมเนี่ยเป็นตู้ลำโพงนั่นเองครับและก็ยังมี power amp ขับขยายในตัวได้ด้วยนะครับเพียงแค่เราไว้ระบบสายนะครับก็สามารถที่จะให้พลังเสียงเบสได้แล้วครับเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนำไปติดตั้งในบริเวณหลุมยางอะไหล่ท้ายรถครับนี่เลยครับชุดลำโพงใหม่ครับเป็น jbl นะครับโดยประกอบไปด้วยครับคู่หน้าเป็น Component ครับ จี เอ็กซ์ Series ครับก็จะประกอบไปด้วยลำโพง Woofer นะครับแล้วก็มี Tweeter ครับสำหรับเสียงแหลมครับแล้วก็มี Passive Crossover ครับในการแยกสัญญาณเสียงครับและสำหรับคู่หลังนะครับก็เป็นแบบ Coaxial ครับ Coaxial คือจะมี Tweeter อยู่ตรงกลางแบบนี้ครับ Coaxial คือการรวมกันระหว่าง Woofer และ Tweeter ในตัวเดียวแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนำไปติดตั้งเข้ากับตำแหน่งเดิมของตัวรถทั้งหมดครับซึ่งการติดตั้งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมครับสำหรับการติดตั้งชุดลำโพงหลังนะครับตอนนี้เราอัปเกรดชุดลำโพงใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับตำแหน่งการติดตั้งจะอยู่บริเวณคอนโซลหลังนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งเดิมของลำโพงของเขานะครับ
ร้านเครื่องมือภายในประเทศไทย
สำหรับชุดลำโพงคู่หน้าตอนนี้เราติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับชุดลำโพงรุ่นนี้นะครับเป็นชุดลำโพงที่มีการแยกกันระหว่างลำโพงวูฟเฟอร์และ tweeter ครับในการติดตั้งนะครับเจ้าตัวนี้ครับเขาเรียกว่าลำโพงดอกวูฟเฟอร์นะครับจะเป็นการตอบสนองในช่วงของ mid bass และเสียงกลางนั่นเองครับจะติดตั้งเข้ากับตำแหน่งเดิมของตัวรถนะครับโดยลำโพงของเขาเนี่ยมีขนาดไซส์อยู่ที่ หก นิ้วครึ่งนะครับเรามีการติดตั้งอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปครับ Soundproof ของ Copper ครับเจ้าตัวนี้นะครับจะช่วยเสริมความแข็งแรงของตัวโครงประตูรถครับและยังเป็นการทำให้ประตูรถเนี่ยมีลักษณะคล้ายตู้ลำโพงนั่นเองครับชุดลำโพง tweeter ครับเราติดตั้งเข้ากับตำแหน่งเดิมของตัวรถนะครับซึ่งเปลี่ยนตัวดอกลำโพงภายในไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นครับขั้นตอนสุดท้ายเราจะติดตั้งแผงประตูเดิมของรถครับกลับเข้าไปครับ และบริเวณห้องเก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับ เราติดตั้งตัวซับในหลุมยางอะไหล่ jbl ครับ ซึ่งก็จะมีตำแหน่งการติดตั้งยางอะไหล่เดิมของเขานะครับ อยู่บริเวณทางด้านท้ายครับ เรานำเอาเจ้าตัวซับยางอะไหล่นะครับ เข้ามาวางในช่องเดิมของเขาได้อย่างพอดีแบบนี้เลยครับ แล้วก็ยังมีการยึดเพื่อให้เกิดความแน่นหนานะครับ นั่นก็คือตัวนี่เลยครับ จุดยึดล็อกนะครับ เป็นจุดเดียวกับตัวยางอะไหล่ครับ เพื่อให้ตัวซับยางอะไหล่และยางอะไหล่นะครับ ยึดติดกับตัวพื้นได้อย่างแน่นหนาเลยครับ รีโมทคอนโทรลนะครับสำหรับการปรับจูนเสียงเบสนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับที่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วแต่แนวเพลงนะครับ อย่างเช่นนี่เลยครับ gain ครับนั่นคือความดังนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มลดได้นะครับ bass boost ความหนักแน่นนั่นเองครับ รวมถึงความถี่ครับ อยากจะปรับให้มีจังหวะเสียงนุ่มขึ้นหรือว่าหนักขึ้นนะครับ ก็ปรับที่ตรงนี้ได้เลยครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่มีความสนใจอยากจะอัปเกรดระบบเสียง jbl นะครับ ติดรถของคุณผู้ชมนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ มาที่ร้าน Overhorn Sound Bangkapi ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการแนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ